ทำไมกดแชร์ไลฟ์สดแล้วแอดมินไม่เห็นคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ค่ะ เนื่องจากลูกค้าหลายท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ว่าแชร์ไลฟ์สดแล้วทำไมแอดมินถึงไม่เห็นนะคะ คลิปนี้นะคะ ร้านเพชร Charm Gems จะมารีวิวการแชร์ไลฟ์สดที่ถูกต้องนะคะ ตามกติกาของทางร้านค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะคะ กดเข้าไปที่หน้า Facebook ของตัวเองนะคะ ข้อที่สองนะคะ กดค้นหาเพจ Charm Gems นะคะ C H A R M G E M S นะคะ ข้อที่สามนะคะ กดแชร์ไลฟ์สดที่แสดงอยู่นะคะ กดเข้าไปที่ไลฟ์สดแล้วก็จะขึ้นคำว่าแชร์นะคะ ข้อที่สี่นะคะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าต้องตรวจสอบก่อนนะคะ ว่าเราตั้งแชร์สาธารณะเอาไว้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าลูกค้ายังไม่ได้ตั้งแชร์สาธารณะต้องไปเปลี่ยนก่อนนะคะ ข้อที่ห้านะคะ กดแชร์ให้ครบสามแชร์ กดไลค์หนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ร่วมสนุกของทางร้านได้เลยนะคะ
ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ลูกค้าก็จะทำถูกต้องตามกติกาที่ทางร้านตั้งไว้นะคะ และเมื่อลูกค้าตอบถูกนะคะ แอดมินก็จะสามารถตรวจสอบได้นะคะ ว่าลูกค้าได้กดไลค์กดแชร์ให้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ และไลฟ์สดครั้งหน้านะคะ อย่าลืมเอาวิธีที่เราสองคนแนะนำไปใช้กันนะคะ จะได้ไม่พลาดของรางวัลพิเศษจากทางร้านนะคะ